สวัสดีครับน้องก้อยทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ มาแต่เช้าจังเลย ตอนนี้กำลังลอกใบค่ะ ใบหอมนะคะ ลอกกาบใบที่มันแห้งๆตายๆค่ะออก ให้เขาแตกกอได้ดี
พอดีว่าจะมาขอซื้อพันหอมนะครับ
พี่ติดตามมาจากไหนคะเนี่ย
หอมมาจากเพจร้อยล้านสมุนไพรครับ
อ๋อ เจอในเพจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หอมแบ่งเลยนี่ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ตอนนี้มันไม่มีเหลือเลยอะค่ะ พอดีว่า
อ้าวแล้วแปลงนี้ล่ะครับ
แปลงนี้คือลูกค้าซื้อไว้หมดแล้วค่ะ โอนเงินจองไว้หมดแล้วด้วย น้องก้อยก็เลยขายให้ไม่ได้เลย
อ๋อ
ลูกค้าที่มาหน้าร้านก็ขายให้ไม่ได้ <laughs> ลูกค้า
แล้วต้องจองอีกนานไหมครับกว่าจะได้ครับ
อ่าก็คือแปลงเนี้ย แปลงเนี้ยน้องก้อยจะได้ถอนวันที่สามสิบสิ้นเดือนนี้เนาะสามสิบ
ครับผม
สามสิบมิถุนาหกหกนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นต่อไปก็จะเป็นฝั่งฝั่งนู้นนะคะพี่ อีกประมาณเกือบสองเดือนนะคะ จะมีเยอะรอบรอบหน้าจะมีประมาณห้าหกแปลงเลยค่ะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมีแค่แปลงเดียวแล้วก็ ขายไม่ได้แล้วด้วย <laughs> ตอนนี้มีลูกค้าทักมาเยอะมากลูกค้าในเพจแล้วก็มีลูกค้าที่มาหน้าร้านเยอะมากน้องก้อยก็ทำให้ไม่ทันเลยค่ะ
น้องก้อยเปิดจองด้วยใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
อ๋อ ก็คือจะเปิดจองตอนที่ใกล้จะถอนนะคะ
ครับผม
เหมือนรอบนี้น้องก้อยก็เปิดจองเพราะว่าน้องก้อยจะได้ถอนสิ้นเดือนใช่ไหมคะน้องก้อยก็ เปิดจองก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องดูแลให้กับลูกค้าที่เขาจองไว้ อันนี้เต็มหมดแล้ว รอบหน้าถ้าใกล้วันถอนเนี่ยน้องก้อยก็จะแจ้ง ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ค่อยมาจองได้ สนใจอยากที่จะปลูกหอมแบ่งเลยเหมือนน้องก้อยนะคะ ก็ไปศึกษาวิธีการก่อนได้ค่ะ ศึกษาก่อนแล้วเราค่อยไปปลูกเนาะ เราจะได้แบบมีรู้จักวิธีการปลูกวิธีการดูแลก่อน ส่วนของน้องก้อยนี่นะคะ อันนี้คือฝนตกทั้งคืนเลยนะนะคะดูมาดูใกล้ๆ
ไปศึกษาวิธีปลูกได้ที่ไหนครับน้องก้อย
ในเพจร้อยล้านสมุนไพรค่ะ หรือว่าใน YouTube ก็ได้ YouTube ร้อยล้านสมุนไพรเหมือนกัน เนี่ย อันนี้ฝนตกทั้งคืนเห็นไหม เขาอยู่บนเข่งเขาก็ยังแบบสบายดีอยู่ ถ้าเป็นในดินก็เน่าหมดแล้ว <laughs> มันก็จะปลูกในเข่งเป็นแปลงแบบนี้เลยค่ะ
ยังไงเดี๋ยวพี่ไปเรียนรู้การปลูกก่อนนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวก็ จะไปมาใหม่นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ